เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมตอบแกรนดุกซาเรวิชแห่งรัสเซีย ในปี 2434 ได้เสด็จกลับทางอียิปต์และอินเดีย ได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น พระธรรมเมฆ เจดีย์ที่มฤคทายวัน ซึ่งกรมโบราณคดีอินเดียกำลังขุดค้น และพระมหาเจดีย์สถานที่พุทธคยา ทรงคาดว่าจะเป็นคนไทยคนแรกที่มาถึง แต่ทรงพบผ้ากราบพระปักตรางานหลวงของพระสมุเนตร วัดเครือวัน ธุดงค์มาถึงก่อนแล้ว ได้ทรงสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระปางพุทธคยาที่ปฏิสังขรณ์ใหม่ด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย